ใส่เกลือนิดหน่อย พริกด้วย อร่อย แซ่บ ทุกคนเคยกินรังต่อปะ รังต่อก็อร่อย มันจะเป็นรสชาติมันๆแล้วก็เหมือน feel คล้ายๆไข่มดแดงที่แบบ งับลงไปแล้วมันจะมีน้ำอยู่ข้างใน มันจะเป็นมันๆมีอมหวานนิดหน่อยเพราะว่ามันเป็นรังผึ้งเนาะแต่ตัวผึ้งมันหายไปแล้ว เนี่ยเป็นแบบนี้ อร่อย หากินยาก ใส่เกลือมันได้มันๆเค็มๆไง อร่อย พริกเกลือนิดหน่อย แบบย่าง ครูต้นมาเลยครับ ครูต้นครับเคยกินรังผึ้งปะ เคยกินปะ นี่รังผึ้งที่ตัวผึ้งที่มันอยู่บนต้นไม้ที่มัน จะมีรังผึ้งอยู่ข้างใน แล้วก็ มันจะมีรังอ่อนแล้วก็มีรังที่แบบรังธรรมดาที่ผึ้งตัวใหญ่มันออกไปแล้วอันนี้คือรังอ่อน นี่ รังอ่อนของมัน อร่อยครับ แต่ครูต้นน่าจะไม่เคยกินหรอก เดี๋ยวจะหาไม่กิน เกิดมาหนึ่งชีวิตทุกคนต้องลองสิ่งที่ไม่เคยลองนะครับ รังผึ้งเนี่ยมันเป็นอะไรที่หากินยาก อร่อย ลักษณะแบบย่างใส่ใบตองมันจะได้รสชาติความหอมของใบตองด้วย แล้วก็มาโรยเกลือนิดหน่อย ความอร่อยไม่เคยพลาด ใส่พริกนิดหน่อย เอาไปเอา แค่นี้ก็พอ โอ้แซ่บ น่าไปรีวิว อีกอย่างหนึ่งที่นะครับคุณต้น ก็คือถ้าตอนนี้เป็นเทศกาลหน้าฝน หน้าฝนก็จะมีเห็ด เห็ดมีหลายชนิด เห็ดละโงก เห็ดเผาะ เห็ด ผึ้ง อันนั้นก็อร่อยครับ แกงใส่ใบยะนาง ต้องลองชิม ต้องลองกิน ความอร่อยมันอยู่ที่ปลายลิ้น เดี๋ยวเจอกัน1 2 3แล้วจ้ะครูต้น ขอบคุณสำหรับของขวัญวันเกิดด้วยนะครับ อร่อยหมดละ หมดเร็วกว่าเพื่อนอีก เห็ดโคน เห็ดโคนก็อร่อย แต่ชอบกินที่สุดน่าจะเป็น ไข่มดแดง the best สุดในใจแล้วไปไหว้พระมาเหรอครับ ไม่ครับ วันนี้เจอกันศรีราชาครับ ขอบคุณพี่คำครับ เลขออกตัวไหนเนาะ ยังติดเลย หวยออกยัง ศรีราชาเวลาบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายโมงบ่ายสอง ถ้าจำไม่ผิด เคี้ยวน้ำแข็งลาวแท้ๆ เขาไม่เคี้ยวกันเหรอ หวยออกยังอ่ะ รอดูอยู่เนี่ย ใส่เสื้อสีเขียวจะถูกหวยใช่ใช่ใช่ แม่เสียวฟันแสดงว่าแม่แก่แล้ว หนูยังไม่เสียวฟันเลย อยากกลับไปเล่นเกมแล้วเนี่ย เราลืมหูฟัง ไม่ลืมหรอกนะ นี่คนแก่เนี่ย มีของหวานปะ
มีค่ะ
มีอะไรที่อร่อยที่สุดอะ
ก็จะมีเฉาก๊วยกับฉลาม
ชาวคนสละ
เฮ้ยบอก จะมีอันนี้ ก็มีกระทง แต่แบบส่วนตัวนะลูกค้าสั่งไง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อืม สั่งง่ายเอาเลยว่ะ
ได้ค่ะรับเลยนะคะ
ครับแล้วก็แค่บินให้เลย
ได้
ทุกคนบอกให้เรากินตัวไหนเราจะไปกินตัวนั้น เราสั่งเฉาก๊วยไปแล้ว เอ๊ะใครส่งอะไรมาเนี่ย ขอบคุณครับใครอ่ะ ใครอ่ะ แม่อ้อยสวัสดีครับ งวดนี้ทุกคนถูกหวยเยอะๆนะ อย่าลืมมาเลี้ยงเบียร์ด้วยนะ มาไม่ยังครับทุกคน
ขออนุญาต
ว้าว โอเคแป๊บ
พี่ตอม บัตรไอ้นี่มันยังไปแลก gift voucher 100 บาทได้อยู่นะ gift voucher แป๊บนึงนะคะ
พุงไม่ออกเสื้อมันตัวใหญ่ เสื้อโอ้เสื้อไม่อ้อยซื้อมาให้มันตัวใหญ่ครับ พุงไม่ได้ออก ไม่มีพุง ขอร้องขอร้องขอร้องอย่ามาว่ากันมีพุงขอร้อง เสื้อไม่อ้อยซื้อมาให้มันตัวใหญ่ครับ ไม่มีพุง ขอร้องขอร้อง มันเป็น fake news ครับหนู ค ว่า หวยออกเลยอ่ะ ขอร้องหนู ที่ไม่มีพุง กินอิ่มแล้วก็ง่วงนอนตามวิถีเด็กไทย
พี่คะ
คะ
ขอโทษทีพอดีหนูจิ้มผิดเลขอ่ะมัน94แต่ไปรูด91อ่ะเดี๋ยวหนูวอยให้แล้วหนูรูดใหม่ได้ไหม
อ่าวอยคืออะไรอ่ะ
วอยแบบวอยคืนเข้าไปก่อนแล้วรูดใหม่อีกรอบหนึ่งมันก็จะแบบ
อ่า ได้
และพี่สามารถเอาใบเสร็จขึ้นไปแลก trip voucher ไอ้ตรงหน้า reception ข้างบนที่เขาไปแต้มบัตรจอดรถกันอ่ะได้100 บาทและสามารถใช้ได้ในนี้เลยไปทอนเงินสดได้เลย
โอ้ โอ้ดีเลยขอบคุณครับ รอแป๊บเรากำลังจะรวย ขอให้พี่ๆในด้อมถูกหวยหน่อยแม่ ถ้าใครถูกหวยที่ดูไลฟ์สด 2,900 ท่านเลี้ยงเบียร์ด้วย มาแล้วปลาวาฬ แต่เมื่อกี้มองเห็นไม่ทันมันแบบวิบวับวิบวับอยู่ดีปลาวาฬมันหายไปปุ๊บปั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 ๊บ มันก็ไม่เห็นดูไม่ค่อยทัน ดูไม่ค่อยทันแบบตามันลายมันแบบปั๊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 บใครส่งอะไรมาเมื่อกี้ไม่เห็นเลย เก๊ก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  เก๊กเก๊ก เก๊ก โอ้ย คุณออน จริงอะไรเนี่ยออมจริงชื่ออะไรเนี่ยลองส่งมาใหม่ดูสิ เออไม่เฉาก๊วยจะมา ไปซื้อเสื้อฟอร์มูล่าใส่ดีกว่า โอ้ยปวดหัว ตัวร้อนเป็นไข้
ก็นะคะ
ว้าวขอบคุณครับ
กดเลข4ดันไปโดนเลข1
อ๋อเหรอไม่เป็นไร
พอรู้เสร็จแล้วเขามาเห็นขอโทษที
ครับ
อันนี้เป็นตัวที่วอยเสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะคืนเข้าไป
อืมครับ
เดี๋ยวหนูเอาใบเสร็จมาให้นะคะ
ขอบคุณครับ
ครับ นี่ค่ะ ขึ้นไปหน้าคุณเมธนะคะแล้วก็ไปแลกได้เอายื่นให้เขาแล้วเขาจะให้ gift voucher
กินฟรีเลย100 บาท
ครับผม
สุดยอด กินแค่น้ำตาลมันอร่อยเนาะ แปลกมากแล้วเขาให้นิดเดียวแล้วเราก็อยากกินตัวนี้เยอะๆอะ น้ำตาลนี่มันเป็นน้ำตาลก้อนๆอย่างเงี้ยที่ใส่บนเฉาก๊วยอะ น้ำตาลไม่รู้มันคือน้ำตาลอะไร 26 26มาจากไหนอ่ะ น่าจะออก29เนาะ อุ้ย เลขรถ เพราะว่าเมื่อวานไปทำการติดต่อ ป้ายทะเบียนรถตู้ได้6392โอ้ยเสียดายอ่ะ เพราะว่าไปเอาเลขเดียวกันกับเลขยักษ์ใหญ่กับยักษ์เล็ก ก็เลขรถตู้เป็นเลขเดียวกัน เศร้าอ่ะ อุ้ย ต่อไปนี้ที่ยักษ์เทพเจิดยักษ์เล็กจะเลขเดียวกันหมดทั้งสามคันเลยครับ บอกแล้วจะซื้อหวย พี่ผมอ้วนปะ
ไม่หรอก
ไม่
แม่ครัวเขาที่แรกมาเสิร์ฟยังไม่รู้ว่า
ไม่รู้
<laughs> เป็นปลายๆก็เสิร์ฟเฮ้ยเพียงแต่ทำไมพูดพอจังพอไปถามมันเขาบอกว่าเห็นใครมาไม่ได้ดูหน้าแต่พูดเพอมากนะอะไรเงี้ยน่ารัก
อ๋อ เออ ลงมา
แล้วปกตินะเขามาเสิร์ฟก็ลูกค้าบางคนเขาก็ไม่ได้ว่านะว่าแบบเป็นสิทธิของเขาแต่พูดถึงบางคนแบบเป็นกันเองไงเป็นดาราแล้วเป็นกันเองอะไรเงี้ยน่ารัก
อ๋อ ขอบคุณครับ มาตุ่งต้นไม้ช่วยแม่บินเร็ว บริษัท บริษัท CNP กับเจอรวมกันน่าจะวุ่นวายน่าดูน่าเบื่อมาก เป็นดารา ห่วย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  มาห่องเดี๋ยวดิ อิ่มแล้ว มีเด็กมาด้วยเหรอ ลูกเขาครับ กินเยอะมาก แต่สิอ้วนตัว คนกินหลายปานนี้ ตัวนี้ไปแลก 100 บาท ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย